สวัสดีทุกท่านนะครับ มิตรรักแฟนสหายลูกค้าทุกท่านนะครับ เราอยู่กับ Lexus RX 330 นะครับ ติดตั้งจอ Android นะครับ รุ่นนี้ติดได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือติดด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะราคาสูงนะครับ เพราะว่ามา ทั้งชิ้นนี้เลยครับผม นี่ครับ แล้วก็ถ้าเป็นอีกแบบนึงจะติดด้านล่างตรงชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวขอมาทางเพจนะครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับ ร้านเรามีทุกอย่างนะครับ นี่ครับ รถรุ่นยากๆทำได้หมดนะครับ รุ่นนี้จะปรับแอร์ที่จอ Android เลยนะครับ นี่ครับ ระบบแอร์กดตรงนี้นะครับ ระบบเดิมของรถอยู่หมดนะครับ ปรับแอร์แยกซ้ายขวาได้หมดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปรับลมปรับเพิ่มอะไรได้หมดนะครับ เล่น YouTube ตรงนี้นะครับ เป็น YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ ร้านเราลงให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวขอเพลงพี่ทำไทยหน่อย พี่ทำไทยภาพสวยนะครับ ยืมเพลงนิดนึงนะครับพี่ ภาพสวยมาก นี่ครับผมนี่ ภาพสวยนะครับ จอเป็น OLED LED นะครับ ราคาไม่แพงนะครับรุ่นนี้ แพงหน้ากาก จอไม่แพง แพงหน้ากากครับ ยังใช้งาน control พวงมาลัยได้ปกตินะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงหรือเลื่อนเพลงซ้ายขวานะครับ รถคันนี้ก็ได้เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับ คือเพิ่มกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ระบบ AHD ครับ กดตรงนี้ครับแอปพลิเคชัน นี่ครับจะมีรูปกล้องขึ้นมาเป็นกล้องหน้านะครับเนี่ย อันนี้โทษทีเป็นกล้องหลังครับ อันนี้เป็นกล้องหน้าสลับตรงนี้นะครับ นี่ครับหน้าหลังสลับได้นะครับ พร้อมระบบบันทึกภาพนะครับ เส้นกะระยะนะครับ มีเซ็นเซอร์ นี่ครับจับรถคันหน้าด้วยนะครับ ต่อไปคงต่อเข้า OBD รถให้รถขับเองได้ครับ อนาคตน่าจะมีนะครับ ก็ format card ทิ้งได้เล่นย้อนหลังได้ครับ มีบันทึกหน้าหลังนะครับ พร้อมเกียร์ถอยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ เข้าเกียร์ถอยด้านหลังก็จะแสดงภาพเป็นกล้องถอยนะครับ นี่ครับ ชัดๆนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่อัปเกรดจอเดิมได้รถเดิมได้นะครับ เป็นระบบใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ใช้งานกันคุ้มๆนะครับ พร้อมใช้งาน Google Map นะครับ เล่นได้ 2 จอกดตรง 3 จุดนี้นะครับ เลือก map มาด้านซ้ายกดแช่นะครับ รุ่นนี้ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ อีกจอหนึ่งเราจะเล่นเป็น YouTube เรากดตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ 2 จอนะครับ ลูกค้าเอาเป็นรุ่นกลางๆนะครับ รุ่นแพงกว่านี้ก็มีนะครับ นี่ผมเล่นได้ไม่มีสะดุดนะครับ จอเดียวก็กดตรงกลางรูปมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ฟังก์ชันครบจัดเต็มนะครับ เล่นแอปอะไรได้บ้างนะครับ มี ก็ Apple CarPlay เล่นได้อยู่แล้วนะครับ Equalizer ก็มีนะครับ Netflix นะครับ Disney Hotstar หรือจะดูทีวีออนไลน์ได้หมดครบนะครับ โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ที่ Play Store ด้านนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าอย่างสูงเลยนะครับ ที่ไว้ใจร้านเรานะครับ เต๋าช็อปอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ